รถยนต์นะครับ อาการแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมสภาพนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Hilux Vigo นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ แบตรุ่นนี้นะครับที่เปลี่ยนมาเนี่ยจะเป็นแบต 75 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ว่างนะครับ ลองสตาร์ทเลย เห็นไหม เนี่ยไฟ ทั้งไฟ ABS ไฟ T-belt ขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทเนี่ย รถเหมือนมันจะสะอึกนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ เราจะแก้ไขเบื้องต้นเนี่ย ก็คือการ เติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมนะครับ เห็นมีคอมเมนต์นะครับ มาคอมเมนต์บอกว่าให้สอนวิธีการเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีเติมนะครับ ว่าเติมยังไงนะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาสอนวิธีการในการเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีแบบแห้งนะครับ แบบกึ่งแห้งแล้วก็แบบน้ำนะครับ สำหรับกึ่งแห้งนะครับ เราสามารถที่จะเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ว่า จะเติมไม่ค่อยบ่อยนะครับ มันจะแห้งตอนที่มันใกล้จะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการนะครับ สำหรับแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ มันยังดีนะครับที่เราเห็นจุกในการเปลี่ยนนะครับสำหรับน้ำกลั่นนะครับ เราจะใช้แบบนี้นะครับ สำหรับน้ำกลั่นนะครับที่เราต้องใช้เติมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้น้ำกลั่นแบตเตอรี่ มันจะมีอยู่2สีนะครับ สีชมพูกับสีใสๆแบบนี้นะครับ วิธีการเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มีจุกแบบนี้เราสามารถที่จะเปิดจุกออกแล้วก็เติมได้เลยนะครับ แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มันจะไม่เห็นนะครับ มันจะเห็นสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราฉีกสติกเกอร์ออกนะครับ ฉีกสติกเกอร์ออกแล้วก็ใช้เหรียญนะครับ ใช้เหรียญในการหมุนออกนะครับ เพราะว่าตัวเปิดมันจะไม่ขึ้นมาให้เราเปิดแบบนี้นะครับ เราต้องใช้เหรียญนะครับในการหมุนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดนะครับ หมุนออกแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเติมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าวิธีการเช็คระดับน้ำกลั่นนะครับเราจะเช็คยังไงนะครับเห็นจุกตรงนี้ไหมครับและทีเนี้ยมันจะมีบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าตรงรอบๆเนี่ยสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับมีจุกสีแดงตรงกลางเนี่ยแสดงว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นสีขาวนะครับสีขาวหรือว่าไม่มีสีนะครับ แล้วก็จุกตรงกลางเป็นสีแดงนะครับเขาบอกว่าต้องชาร์จไฟนะครับต้องเอาไปนำไปชาร์จไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงรอบๆเนี่ยเป็นสีแดงตรงกลาง เป็นไม่มีสีนะครับเขาบอกว่าต้องเติมน้ำกลั่นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า มันเชื่อได้จริงไหมนะครับ เห็นไหมครับตรงรอบๆเป็นสีฟ้าตรงกลางเนี่ยเป็นสีแดงนะครับแสดงว่า ถ้าสถานะตัวตับตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าสถานะอย่างเงี้ยคือมันปกตินะครับมันมีไฟปกติซึ่งไอตัวจุกตัวนี้มันเชื่อไม่ค่อยได้นะครับอย่าไปเชื่อมันมากนะครับให้เราสังเกตรถของเราเองนะครับถ้าเกิดว่ามันสตาร์ทค่อนข้างยากเนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่มันเริ่มมีปัญหานะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราดูสถานะของแบตเตอรี่แล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะต้องมาเติมน้ำกลั่นกันนะครับ เปิดฝาจุกออกได้เลยนะครับ แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ น้ำกลั่นโดนสีรถมันไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนน้ำเปล่านะครับมันไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ เติมเข้าไปนะครับ สังเกตตัวขีด ตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆแบตเตอรี่นะครับมันจะมีระดับต่ำสุดแล้วก็ระดับ max ก็คือระดับสูงสุดนะครับให้เราเติมที่ระดับ max นะครับ แต่ว่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราดูตัวระดับตัวนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูตัวระดับตัวนี้นะครับมันอาจจะมองไม่เห็นนะให้เราสังเกตนะครับเวลาเติมเนี่ย เวลาเติมนะครับเราเติมขึ้นมาให้มัน ถึงจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเต็มพอดีนะครับอย่าให้มันล้นนะครับ มันจะถึงจุดของมันพอดีนะครับ ไม่ให้มันล้นขึ้นมาเนี่ยนะครับฝาอย่างนี้เวลาเราปิดไปนะครับจุดมันจะอยู่บริเวณประมาณตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ถึงจุดพอดี เดี๋ยวเติมให้ดูนะครับ มันจะถึงระดับพอดีนะครับ เติมเต็มได้แต่ว่าห้ามล้นนะครับเพราะว่า ในข้างในนะครับมันจะมีส่วนผสมของน้ำกรดอยู่นะครับมันจะอันนี้แหละครับมันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนสีรถนะครับ เนี่ยเห็นไหม น้ำกลั่นมันหายไป ก็พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่หมดนะครับ เติมให้อยู่ในระดับพอดีนะครับ สรุปว่าเราใช้น้ำกลั่นไปประมาณครึ่งขวดนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อปิดเสร็จนะครับมันจะมีคราบเลอะๆนะครับ น้ำกลั่นนะครับเราสามารถที่จะล้างได้นะครับ ตามขั้วนะครับถ้ามีน้ำอุ่นเนี่ยจะดีมากนะครับใช้น้ำอุ่นล้างนะครับ ล้างพวกคราบดินนะครับ ทีนี้นะครับ จะสังเกตนะครับ เลขตัวนี้นะครับก็คือ เป็นวันที่ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของแบตลูกนี้นะครับผมเปลี่ยนไปเมื่อวันที่16เดือน4ปี62นะครับก็คือ อีก2วันนะครับแบตลูกนี้จะครบ3ปีนะครับซึ่งแบตเตอรี่นะครับมันจะมีอายุประมาณนี้นะครับประมาณ2ปีกว่าถึง3ปีนะครับแต่ใครที่ลากได้เกิน3ปีกว่าเนี่ยก็ถือว่า แบตเตอรี่ลูกนั้นมันคุณภาพมันดีมากนะครับ หรือว่าถ้าเห็นบางคนนะครับใช้ได้ไม่ถึงปีหรือว่าปีกว่าอันนี้ก็ แบตเสื่อมแบตพังแล้วนะครับอันนี้มันก็เป็น defect ของแบตลูกนั้นเราไม่รู้หรอกครับตอนซื้อเนี่ยว่าแบตลูกไหนมัน คุณภาพดีหรือว่ามี defect นะครับก็ใช้ไปสักพักนะครับ ตามประกันของมันนะครับใช้ไปสักพักเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเนี่ยเราถึงจะรู้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถเพื่ออุ่นเครื่อง ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับสตาร์ทตอนแรกมันอาจจะมีสะอึกหน่อยนะครับเพราะว่าแบตมันยังไม่เก็บไฟนะครับเราเพิ่งเติมน้ำกลั่นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมันจะมีไฟขึ้นนะครับ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับรถยนต์รุ่นนี้ถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพนะครับ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยไฟ ABS ไฟ T-belt มันจะขึ้นแล้วก็ดับไปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่า ABS เรามีปัญหาหรือเปล่า T-belt เรามีปัญหาหรือเปล่านะครับ T-belt นะครับก็คือสายพานราวลิ้นนะครับที่อยู่ในเครื่องยนต์ของเรามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับมันไม่ได้มีปัญหานะครับมันเกิดจากแบตเตอรี่มันเราเสื่อมสภาพนะครับเวลาสตาร์ทมันก็จะขึ้นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับแล้วก็อุ่นเครื่องไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เกียร์ว่างนะครับ หลักการที่ดีนะครับเกียร์ว่างเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกในการสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับไฟ ABS ไฟ T-belt ขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องตกใจเปลี่ยนแบตมันก็ ไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทนะครับทีนี้เดี๋ยว จะสตาร์ทรถไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถไว้สักพักหนึ่งนะครับให้ ไฟมันชาร์จเข้าไปในแบตนะครับเราเติมน้ำกลั่นเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับจะเข้า3ปีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเสี่ยงนะครับไม่อยากยุ่งยาก อยากเปลี่ยนให้มันจบๆแล้วก็เปลี่ยนแบตได้เลยนะครับเพราะว่าแบตอายุ3ปีแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันมีอาการประมาณ 2-3 ปีเขาก็เปลี่ยนทิ้งแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากเปลี่ยนนะครับยังไม่อยากเปลี่ยนแบตก็ซื้อน้ำกลั่นมาเติมได้นะครับแบตกึ่งแห้งแล้วก็แบตน้ำนะครับเราสามารถซื้อน้ำกลั่นมาเติมได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบตประเภทแบตแห้งนะครับไม่สามารถเติมน้ำกลั่นได้นะครับสำหรับการเติมน้ำกลั่นก็อย่างอธิบายไปครับให้ดูนะครับว่าเติมยังไงนะครับเติมประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถไว้สักพักนะครับแล้วให้ไฟมันชาร์จเข้าแบตก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะกลับมาดีกว่าเดิมเยอะแค่ไหนนะครับ มันจะสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถได้ พักหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันติดง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าไฟ ABS ยังเตือนอยู่นะครับ แล้วก็ไฟ T-belt ดับลงแล้วนะครับ แสดงว่า แค่สตาร์ทเดินเบาเนี่ยมันไม่พอนะครับ เราต้องเอาออกไปวิ่งนะครับ ไปวิ่งไปใช้งานให้มันชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ของเรานะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำกลั่นมานะครับ เดี๋ยวจะ เติมเมื่อวานนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ รู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่สะอึกเหมือนแต่ก่อนเติมนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะให้ดู ประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครท่านใดนะครับที่เติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่เป็นอยู่แล้ว อันนี้ก็ดีไปนะครับ แต่ว่าเห็นมีคอมเมนต์เป็นคุณผู้หญิงนะครับที่ เขาอาจจะเติมไม่เป็นนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยคุณผู้หญิงได้นะครับ ในการดูแลรักษารถยนต์ของเรานะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ